สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวเปิดกระสอบกันอีกแล้วนะคะสำหรับงานนี้เลยนะคะ เอฟ เจ รหัส หนึ่งหกหนึ่ง นะจ๊ะ ย้ำรหัสกันอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับ เอฟ เจ หนึ่งหกหนึ่ง นะจ๊ะ เอาใจสายแม่ๆนะ แล้วก็สายงานเด็กนะคะ ตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นงานรวมสเวตเตอร์เด็กเสื้อกางเกงนะจ๊ะ เดี๋ยวงานจะออกเป็นยังไงเดี๋ยวดูเลยจ้า โอ้โห เปิดมาตัวแรก สีแบบว่าจัดเต็มมากนะคะ แดงคู่เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าขาเป็นงานนำเข้าจากญี่ปุ่นนะจ๊ะ เป็นงานรวมสเวตเตอร์เด็กเสื้อกางเกง ถามว่าแม่ค้าจ๋าหน้าร้อนเนี่ยขายได้ไหมหน้าร้อนก็ขายได้ฝนก็ขายได้หนาวก็นะก็ขายได้นะคะ เพราะว่างานตัวนี้มันเป็นงานรวมนะคะ รวมหนาบางมานะคะ นี่การ์ตูนมาเลยนะ ตัวนี้นะการ์ตูนดังเลยอันปังแมนสกรีนแบบแน่นๆอย่างนี้นะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้จะค้ารวมมานะคะ ทั้งเสื้อและก็กางเกงนะย้ำอีกครั้งว่างานจะคะมานะคะ ทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงนะคะ ตัวนี้น้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลนะคะ สามารถเอาไป mix and match นะคะ จับคู่ทำราคาได้นะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของสีสันความสะอาดนะคะ ลูกค้าดูชั้นผ้าสีผ้ากันก่อนเนาะในส่วนของสีสันความสะอาดนะคะ ลูกค้าจะเห็นเลยว่าสีสันเนี่ยค่อนข้างสะอาดมากเลยนะคะ นี่ Baby Doll เบอร์หนึ่งร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะคุณลูกค้าหนาเป็นงานเกรด A นำเข้าจากญี่ปุ่นผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้วหนึ่งรอบนะคะ งานก็จะออกเป็นสีเรียบสีพื้นลายการ์ตูนนะคะ ลูกค้าสีเรียบสีพื้นลายการ์ตูนจะเป็นแบบว่าแนวแนวกีฬาปนมาด้วยนะคะ ใส่ได้ตั้งแต่เด็กเล็กนะคะ ตั้งแต่เด็กอ่อนนะ ไปจนถึงน้องๆหนูๆประถมต้นนะคะ คุณลูกค้างานนี้ตอบโจทย์มากเลยนะคะสามารถขายได้หลายกลุ่มลูกค้านะ แล้วก็สามารถเอาไปทำกำไรได้นะคะ งานเด็กนะ งานเด็กเกรด A คุณภาพดีๆ ราคาถูกๆ แถมจำนวนตัวเยอะนะคะ ลูกค้าขาจัดป้ายนี้ได้เลยนะคะ เอฟ เจ หนึ่งหกหนึ่ง นะคะ งานสเวตเตอร์เด็กเสื้อกางเกงนะคะ
เสื้อกางเกง
คุณลูกค้าใครสนใจสามารถทักมาได้เลยนะคะจน เออต้องบอกว่ารายการนี้นะคะ ลูกค้า
วู
ได้จำนวน้ตัวเยอะมากๆนะคะหนึ่งร้อยกิโลจำนวนตัวเฉลี่ยประมาณการเนี่ยประมาณห้าร้อยตัวโดยประมาณนะคะคุณลูกค้านี่แบรนด์ดังก็มีมานะคะแบรนด์ดังก็มีมานะลูกค้านะ
อันนี้พื้นพื้นแต่ว่าเป็นแบรนด์นะ
แบรนด์ดัง แบรนด์ยืนพื้นก็มีนี่เป็น collab กับ Star Wars ด้วยนะคะ เอาไปจับเซตนะคะ ลูกค้าขายเป็นเซตก็ได้เสื้อกางเกงอัพทำกำไรเลยนะคะ หรือว่าเอาไปคัด
นี่เนี่ย จับเซตได้
แบรนด์ขายเป็นงานเก่าเก็บงานวินเทจก็ได้นะคะ เพราะว่าป้ายบางป้ายเนี่ยจะเป็นงานตามหาเนาะหรือว่าเอาไป repack ใหม่ เอาไปขายส่ง เอาไปแบ่งกิโลขายใหม่ก็ได้นะคะ ตัวนี้นะสามารถทำกำไรได้เลย คุณลูกค้าเอาไปขายในกลุ่มงานเด็กได้เลยนะคะ ตัวนี้นะตอบโจทย์มากนะคะ ลูกค้านี
ยูนิ่โคออกอีกแล้ว
แบรนด์ออกเรื่อยๆเลยนะคะ ในส่วนของตำหนิอาจจะมีมาบ้างเล็กน้อยนะคะ ตามสภาพงานมือสองเนอะขอลูกค้าเข้าใจไม่ดราม่านะคะ ใครมองหางานเด็กนะลูกค้างานเด็กนะต้องจัดงานตัวนี้เลยนะคะสำหรับรหัส เอฟ เจ หนึ่งหกหนึ่งนะส
หนึ่งหกหนึ่ง
สเวตเตอร์เด็กเสื้อกางเกงค่ะ
เวตเตอร์เด็กเสื้อกางเกงนะคะอ่ะเดี๋ยวลองโกยลงมาให้หน่อยนะคะ ทีมงานขาเดี๋ยวลองโกยชั้นผ้าลงมาให้หน่อยนะคะ
จำนวนมันเยอะมากนะคะ
ใช่จำนวนเยอะมากนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะ สีเรียบสีพื้นลายการ์ตูนสีเข้มนะคะ ลูกค้าตอบโจทย์ออกหลากหลายมากเลยนะ
น่ารักเคโลเคโลเคน
นี่เคโรป้ายก็เป็นป้ายเคโรนะคะป้ายก็เป็นป้ายเคโรนะของคิดนะคะ ตัวนี้ใครมองหางานสเวตเตอร์เด็กเสื้อกางเกงนะคะ
เดี๋ยวจะโกยลงมา
ลูกค้าจัดกระสอบนี้ได้เลยนะคะ ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกง งานค้าผสมปนกันมานะคะ งานค้าผสมปนกันมานะ นี่กางเกงปิกาจ
ปิกาจู
ู
น่ารักมาก
มีป้ายไหม
อ่าน่ารักมากค่ะคุณลูกค้าตัวเนี้ยผ้าสวมใส่สบายนะคะ คุณลูกค้าขาผ้าน้องๆหนูๆสวมใส่สบายแน่นอนนะคะ แล้วก็แบรนด์ออกเยอะมากนะตัวนี้นะ
เออติดแบรนด์ด้วยนะ
ปนแบรนด์นะลูกค้าคาไซส์ปนแบรนด์ครับแบบคาทรงส่วนใหญ่จะเป็นงานแขนยาวขายาว ส่วนใหญ่จะเป็นงานแขนยาวขายาวนะคะ ผ้าปนหนาบางแต่ว่าหน้าร้อนนะคะ ก็สามารถใส่ได้เหมือนกันเนาะคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวนะว่าแม่ค้าจ๋า
แบรนด์ออก
มันจะแบบว่าหนาเกินนะใส่ได้แต่หน้าหนาวนะคะ ลูกค้าขาน้องๆหนูๆนะพ่อพ่อแม่แม่นะคะ บางท่านนะคะเขาก็ใส่ขายาวแขนยาวให้ลูกเขานะ เพราะว่าเด็กเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เรียนห้องแอร์เนาะแล้วก็อยู่บ้านก็นอนแอร์นะคะ
ใช่
เรียนห้องแอร์อยู่บ้านนอนแอร์แล้วก็ตัวนี้นะคะ มันไม่ใช่แค่งานกันหนาวอย่างเดียวนะลูกค้า มันเป็นงานกันแดดเนี่ยนะของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะของ เอช แอนด์ เอ็ม มันสามารถใส่เป็นงานกันแดดกันลมได้นะคะ ลูกค้าแล้วก็ใส่เป็นงานแฟชั่นใส่เที่ยวได้นะคะ ตัวนี้นะ ใครที่มองหางานสเวตเตอร์เด็กเสื้อกางเกงราคาถูกๆ คุณภาพดีๆ งานค่อนข้างพร้อมขายนะคะ คุณลูกค้านะ ต้องจัดป้ายนี้เลยนะคะสำหรับ เอฟ เจ หนึ่งหกหนึ่ง นะคะ งานสเวตเตอร์เด็กเสื้อกางเกงนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งทางแอดมินได้เลยแจ้งเลยนะจ๊ะว่าแอดมินจ๋าแอดมินครับสั่งงาน เอฟ เจ หนึ่งหกหนึ่ง ครับ หรือแจ้งก็ได้ว่ารับงานสเวตเตอร์กระสอบใส่นะสเวตเตอร์เด็กเสื้อกางเกงกระสอบใส่นะลูกค้านี้แบรนด์ outdoor นะลูก้ค้า
แบรนด์ออกอีกแล ว
แบรนด์ดังออกเยอะนะตัวนี้นะ แต่ว่ามันมีบางตัวนะลูกค้านะที่มันเป็นงานแบรนด์ป้ายญี่ปุ่น แต่ว่า
สีสัน
แม่ค้านะแอดมินนะอาจจะไม่ได้สันทัดทางนี้เนาะลูกค้าขาลองเอาไปเปิดดูนะ ลองเอาไปเปิดดู ลองเอาไปเปิดคัดกันนะคะ กางเกงราคาหนึ่งเสื้อราคาหนึ่งแบรนด์นี้ได้ราคาหนึ่งเผลอๆเปิดมาเนี่ย อาจจะเจอแบรนด์แบบตาแตกนะ เหมือนที่ลูกค้าเราเคยเจอเนาะสองสามตัวนี่คือคืนทุนเลยนะคะ ลูกค้านะ ใครที่มองหางานตัวนี้นะคะ จัดป้ายนี้ได้เลย รับประกันนะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ลูกค้าสีเรียบสีพื้นได้หมดแล้วที่สำคัญน้องๆหนูๆชายหญิงนะคะ ใส่ได้หมดตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนี่ตัวสีชมพูด้านหลังน่ารักมาก งานไมเมนะคะงานไมเมน่ารักมากลูกค้าสกรีนแบบว่าสะอาดอะค่ะลูกค้างานสะอาดตัวนี้นะตำหนิอาจจะมีมาบ้างนะคะแต่ว่าโดยรวมนะลูกค้างานสะอาดมากนี่ป้ายไมเมไซส์หนึ่งร้อยนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็น
ไป
Uniqlo นะคะเดซี่นะลูก Uniqlo เดซี่ไซส์หนึ่งร้อยเหมือนกันโดยรวมจะอยู่ที่ไซส์ประมาณแบบว่า
เนี่ยจับเซตได้
เด็กอ่อนใส่ได้นะลูกค้า
เอาไปจับเซตได้นะคะ
อ่าบางตัวเด็กอ่อนจะหลงมานะเด็กอ่อนใส่ได้นะคะแล้วใส่ได้ไปจนถึงประถมต้นเนี่ยอย่างไซส์เนี้ยก็ประถมต้นใส่ได้นะอ่า
Uniqlo นะคะ แบรนด์ออกดีมากนะ
Uniqlo นะลูกค้าอ่าแบรนด์ออกดีมากนะตัวนี้นะคะแล้วที่สำคัญงานแบบว่าน่ารักมากค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวลองโกยชั้นล่างๆเลยจ้ะที่รักเดี๋ยวลองโกยชั้นล่างๆเลยนะคะ
แบบ ดูงานสกรีน งานสกรีนชัดนะคะดูได้เลย
อ่าให้ดูเนื้อผ้านะลูกค้านะผ้าสเวตเตอร์แบบมันจะเป็นงานแบบประมาณนี้นะคะคุณลูกค้ามันจะเป็นงานประมาณนี้นะแต่ว่าโดยรวมก็ไม่ได้หนามากนะคะคุณลูกค้าสามารถใส่แบบว่าน้องๆหนูๆแบบแฟชั่นนะกันแดดกันลมใส่เที่ยวนะใส่ออกงานใส่นอนก็ได้นะลูกค้าหรือว่าไปต่างประเทศใส่เดินทางเงี้ยก็ได้นะคะรายการนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะคะขายาวแขนยาวของเด็กขายดีนะลูกค้าแต่นะคะคุณลูกค้าขาแต่มันอาจจะมีเป็นทรงสเวตเตอร์แขนสั้นอะไรอย่างเงี้ยติดมานิดหน่อยนะลูกค้านะไม่ว่ากันนะนี่ภู น่ารักมากนะคะใครที่มองหางานเด็กนะลูกค้าสเวตเตอร์เด็กเสื้อกางเกงนะคะสามารถทักมาสั่งซื้อได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเพจนะคะที่เพจสบายออเดอร์นะหรือว่าทาง
แก๊ป
ไลน์ แอดนะที่ แอท เอส เอ บี ยู วาย โอ อาร์ ดี อาร์ นะคะหรือโทรมาสอบถามก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า แปด และ ศูนย์ แปด สาม สอง ห้า สอง หก สาม ห้า ห้า นะคะอ่ะแจ้งแอดมินได้เลยนะคะว่ารับงานนะคะ เอฟ เจ หนึ่งหกหนึ่ง สเวตเตอร์เด็กเสื้อกางเกงนะคะเดี๋ยวรีวิวคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะคะนะขอบคุณลูกค้าทุกคนด้วยนะคะเดี๋ยวปิดท้ายด้วยตัวน่ารักน่ารักสักหนึ่งตัวนะคะลูกค้าเดี๋ยวขอปิดท้ายคลิปด้วยน่ารักน่ารักสักหนึ่งตัวนี้
เอาดอตัวนี้เลยจ้า มีกางเกงมาอีกแล้ว
รื้อกันใหญ่เลยนี่ตัวนี้น่ารักมากแล้วตามด้วย outdoor นะคะอ่ะรีวิวคร่าวๆกันไว้ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ